ความโกรธเนี่ยถ้าเป็นแผลก็เหมือนกับแผลใหญ่หน่อย แต่ว่าไม่ลึก แต่ความเกลียดชังเนี่ยเหมือนมีดที่แบบแทงเข้าไป แผลมันอาจจะเล็กนิดเดียว แต่มันลึกมันทำลายตัวเราได้มากกว่า เราบอกว่าคนเนี้ยเขาทำไม่ดีกับเรา เราเราจะเกลียดเขา เขาไม่มีอะไรดีพอที่เราจะให้อภัย แล้วสมมติว่ามีผู้วิเศษเดินผ่านมาบอกคุณจงเป็นเช่นนั้น เราจะรู้เลยว่าความรู้สึกอย่างเนี้ย อันเนี้ยมันคือเหตุผลว่า ทำไมเราต้องวาง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งนั้นมันทำลายเรา ความรู้สึกใดๆที่เกิดขึ้นในในจิตใจเราเนี่ยครับ สมมุติว่าเราอยากจะ เรารู้สึกทุกข์เพราะความรู้สึกนั้นนะครับเราต้องไม่ทำสองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือเรากอดมันไว้ อันนี้เราต้องไม่ทำมันคือจมมันลงไปในในนั้น เช่นในที่นี้เป็นความรู้สึกที่อยากให้อภัย นะครับ อีกอันหนึ่งคือเราต้องไม่ทำในสิ่งที่มันผลักไส เราต้องไม่ทำสองอย่างคือไม่กอดมันไว้แล้วไม่ผลักไส เพราะถ้าเรากอดมันไว้เนี่ยมันจะยิ่งอยู่ในใจเรามากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเราต้องการปฏิเสธมันมากเกินไป มันจะทำให้สิ่งนั้นนะครับมันมีอิทธิพลกับเรามากกว่าเดิมและพลังของมันจะเยอะกว่าเดิม เช่นถ้าเราลองสังเกตดูนะครับเราจะ นึกถึงใบหน้าของบุคคลเนี่ย ที่เราเกลียดที่สุดได้อยู่เสมอยิ่งเราเกลียดมากเท่าไหร่เราไม่ยำไม่อยากนึกถึงมากเท่าไหร่ นั่นคือเราจะยิ่งจำมากขึ้น หรือมีเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราเกิดเป็นความทุกข์เนี่ยครับแล้วเราพยายามอยากจะลืม มันมากเกินไปโดยหาอะไรทำก็ตามแต่ พยายามเบี่ยงเบนความคิดก็ตามแต่หรือพยายามทำความเข้าใจก็ตามแต่ในระดับที่มันมากเกินไปเนี่ยครับ เราจะพบว่าเราจะหลุดจากเรื่องนั้นเนี่ยได้ยากมากขึ้น การที่เรารู้สึกอะไรไม่ดีในเชิงลบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลียดชังโกรธริษยาอะไรก็ตามแต่ มันไม่ใช่ความผิดบาปอะไรที่ร้ายแรง มันเป็นธรรมชาติของปุถุชน แต่สิ่งที่เราต้องกระทำก็คือไม่เป็นไปตามอำนาจของความรู้สึกในเชิงลบ ถ้าเราปฏิเสธความรู้สึกในเชิงลบนะครับเกลียดจนไม่อยากให้มันเกิดขึ้นในใจเราเราจะรู้สึกว่าใจตัวเองมันปั่นป่วน แล้วเราจะรู้สึกว่ามันทำไม่ได้ แต่ถ้าเราแค่ยอมรับยอมรับว่าความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นกับฉัน แต่ฉันจะไม่แสดงพฤติกรรมและคำพูดไปตามอำนาจความรู้สึกแบบนี้มันจะทุเลาเบาบางมากขึ้นมันจะเบาลง พูดง่ายๆคือ ยอมรับมัน ว่าบางทีเราเกลียดคนอื่น บางทีเรารู้สึกอิจฉาเขาบางทีเรายังโกรธเขา บางทีเรารู้สึกเห็นแก่ตัวพวกนี้ต้องยอมรับแต่ว่าทำอย่างไรเราจะมีสติสัมปชัญญะที่จะเห็นให้เร็วแล้วก็ไม่ทำไปตามอำนาจ ของความโกรธเกลียดไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นที่ที่สำคัญที่ควรจะทำ เท่านั้นเองถ้าเป็นไปได้ถ้าอยู่ในเงื่อนไขที่มันพอจะทำได้คือต้องพยายามหลีกเลี่ยงครับ แต่มันก็ต้องยอมรับตามความจริงว่ามันมีบางสถานะ ที่จำเป็นจะต้องเจอ
ใช่
ทีนี้เวลาที่เราจะต้องเจอแล้วก็เราไม่ต้องการให้ปฏิสัมพันธ์มันแย่ลงไป ก็ให้เราพยายามที่จะ ไม่แสดงมันออกมา ผ่านคำพูดและการกระทำ การแสดงออกทางคำพูดและการกระทำมันมันเป็นไปได้สองอย่างนะครับ ถ้าแสดงออกในคำพูดในการกระทำที่มันดี มันก็โอกาสที่จะแย่ไปกว่าเดิมมันก็จะน้อย มันก็อาจจะเท่าเดิม
ค่ะ
หรือไม่ก็ดีกว่าเดิมมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นนะครับมันอาจจะเท่าเดิมก็ได้แต่ที่แน่ๆมันไม่แย่ไปกว่าเดิม แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ชอบคนอื่นไม่ชอบใครคนใดคนหนึ่งแล้วเรายังมีความจำเป็น ที่ต้องอยู่ร่วมกันนะครับ นั่นคือเราต้องพยายามไม่ทำให้มันแย่กว่าเดิม คือถ้ารักษาความสัมพันธ์ไม่ได้ก็อย่าทำให้มันแย่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักสำรวมคำพูดและการกระทำ ทีนี้คำว่าสำรวมคำพูดและการกระทำเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้เลยนะครับเพราะบางอย่างปัญหาหรืองานการบางอย่างยังต้องคุย แต่เราต้องคุยในในลักษณะที่ระวังใจตัวเองด้วย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลามีปัญหาที่เราต้องไปสื่อสารเนี่ยเราจะมองแค่ว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นไม่ให้คุยเลยเหรอ ไม่ให้สื่อสารเลยเหรอ เราต้องสื่อสารแน่นอนถ้าเรายังอยู่ร่วมกันนะครับแต่ว่าเราสื่อสารเพื่อทำให้ปัญหามันเล็กลง อย่าไปสื่อสารแล้วทำให้ปัญหามันใหญ่มากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาระวัง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังต้องต้องเจอครับต้องระวังคำพูดและการกระทำมันเป็นธรรมชาติของของสิ่งที่อยู่ในใจเรา ถ้าเราต้องการให้สิ่งนั้นมันคลาย เราต้อง ไม่จมลงไป แล้วก็ไม่พยายามหนีมัน ทำสองอย่างนี้ไม่ได้ เช่นเวลาที่คุณโกรธอย่างฉับพลันทันด่วนเนี่ยคุณโกรธมาก สิ่งที่ทำเนี่ยต้องไม่ไม่พยายามกดมันกดมันคือพยายามบอกตัวเองว่าฉันไม่โกรธ อย่างนี้ก็ก็ไม่ดีแล้วก็ไม่พยายามไปตามความโกรธอันนี้ก็ไม่ดี คุณต้องทำกลางๆคือยอมรับเออฉันโกรธ แต่ฉันจะค่อยๆผ่อน ให้ใจเย็นขึ้นแต่ฉันโกรธนี่แหละแต่ฉันจะค่อยๆทำให้มันสงบมากขึ้นอันนี้คือภาวะที่ไม่เป็นทั้งกอดมันไม่เป็นทั้งหนีมัน อะไรก็ตามที่เรากอดมัน นั่นคือจมลงไป จมลงไปคือทำให้อำนาจมันมากขึ้นเช่น เราโกรธและเราเป็นไปตามความโกรธเนี่ยมันจะทำให้ความโกรธมีอานุภาพมากขึ้น หรืออีกคนนึงโกรธแล้วพยายามข่มมันแล้วบอกตัวเองไม่โกรธ อันนี้มันก็ทำให้เกิดความเก็บกดขึ้นมาเพราะฉะนั้นต้องทำกลางๆครับ การแก้ไขปัญหาครับมันต้องมีการแก้ไขปัญหาในหลายมิติ มิติที่หนึ่งเนี่ยคือควบคุมความประพฤติทางกายทางวาจานี่คือแก้แก้ไขปัญหาแบบขัดตาทับ คือปัญหาเฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรไม่ได้เราควบคุมได้แค่กายวาจาเพราะใจเราห้ามไม่ได้ แต่ถ้าควบคุมแค่นี้ครับมันจะพัฒนากลายเป็นความเก็บกด เพราะฉะนั้นมันต้องมีมิติที่พิจารณาด้วย อย่างศาสนาพุทธเนี่ยเรียกว่าธรรมวิจยะ คือพยายามพิจารณาว่าเออโกรธไปก็ไม่มีอะไร หรือคนนี้เขาก็มีข้อดีของเขา เขาอาจจะไม่ตั้งใจ พวกนี้มันต้องพิจารณาไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้ทุเลาเบาบางได้ คือมันต้องทำหลายๆทาง ผสมผสานกันนะครับ ทำทางใดทางหนึ่ง บางทีมัน อาจจะแก้ไขปัญหา ถาวรไม่ได้ สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่เราพิจารณาในตัวเราอ่ะจะต้องพิจารณาที่ ที่ไม่มีเงื่อนไขอื่นใดจากบุคคลอื่น คือแทนที่เราจะพิจารณาว่าคนเนี้ยทำให้เราโกรธแต่เขาก็มีข้อดี วิธีที่ฉลาดกว่านั้นก็คือพิจารณาโทษของความโกรธ คือไม่ว่าใครทำอะไรเราก็แล้วแต่แต่การโกรธเนี่ยมันทำร้ายตัวเรา ทำให้เราเสียประโยชน์ เพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างนี้ดีกว่า พยายามพิจารณากำจัดกิเลสตัวเองครับโดยไม่ขึ้นกับบุคคลอื่น มันจะดีกว่าเพราะบางทีเวลาเราคิดพิจารณากำจัดกิเลสเราโดยที่ขึ้นอยู่กับบุคคลอื่น มันไม่ได้เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสเราจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันบางทีเราก็รู้สึกว่าก็เขาทำอย่างเงี้ยเขาสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้แล้วอย่างเงี้ย มันจะมีความคิดแบบนั้นเข้ามาได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าไอ้ความโกรธความเกลียดชังพวกเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ ที่มันทำลายตัวเราอะ ที่สุดแล้วมันทำลายตัวเรานะครับถ้าเราคิดได้อย่างเงี้ยเราจะไม่มีเงื่อนไข ที่เราจะต้อง ลดละเลิกมัน วางได้เมื่อไหร่ มันคือใจที่มันเบิกบานใจที่มันทุกข์น้อยลงอันนี้มันเป็นสิ่งที่ได้ อยู่แล้วโดยที่ไม่ไม่ต้องใช้ความคิดซับซ้อนอะไรเลย เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดละเลิกอารมณ์ในเชิงลบอะครับประโยชน์มันเกิดขึ้นกับตัวเองอยู่แล้ว ในทางต้นก็คือหนึ่งก็คือมันเกิดความสบายใจมากขึ้นในทันทีเลย แล้วในระยะที่สองก็คือมันเกิดจิตที่มันมีกำลังต่อกิเลสอะ มันควบคุมตนเองได้มากขึ้นมันเอาชนะอารมณ์ในเชิงในเชิงมารร้ายของตนเองได้มากขึ้นซึ่งมันก็ส่งผล องค์รวมกับชีวิตของเราอยู่แล้วแต่มันไม่ได้หมายความง่ายๆแบบ ไม่ได้มีความหมายตื้นๆในลักษณะที่ว่าเราไม่โกรธเขาแล้วเขาจะไม่โกรธเราอ่ะ มันไม่ใช่ความหมายแบบนั้นน่ะ บางคนอาจจะไปมองแบบนั้นว่าเราไม่โกรธเขาแล้วมันมีประโยชน์อะไรก็เห็นเขาโกรธเรามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น โดยโดยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่หมายความว่าถ้าถ้าเราเอาชนะตัวเองได้ครับมันจะนำไปสู่การ การเอาชนะอย่างอื่น แต่คนส่วนใหญ่มักจะให้ให้เหตุผลแบบนี้ หรือแม้แต่เรื่องทำดีทำไมไม่ได้ดีอย่างเงี้ยครับเช่นเขาช่วยคนอื่นเขาก็หวังว่าเออคนอื่นอาจจะช่วยเขา พอคนอื่นไม่ช่วยเขาเขาบอกตัวเองว่าเอ๊ะทำไมทำดีไม่ได้ดี มันไม่ใช่เหตุผลในลักษณะนั้น ทำดีหมายความว่าเราเกิดจิตที่มันมีกำลัง จิตที่มันมีกำลังอันนั้นน่ะมันเอาไปสร้างสรรค์อะไรก็ได้ เพราะชีวิตเราเราอย่าลืมนะครับ คนแต่ละคนสถานการณ์แต่ละสถานการณ์มันจะอยู่กับเราแค่ชั่วคราว แต่จิตที่เราสั่งสมมันอยู่กับเราตลอด ทั้งวันนี้วันหน้าถ้าคนเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มันก็ตามไปที่ภพหน้าชาติหน้าด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าทำดีแล้วได้ดีเนี่ยก็คือทำดีเนี่ยมันคือการสั่งสมจิตของเรา และเวลาเราทำอะไรเราเอาจิตเราเข้าไปทำ พระพุทธองค์ท่านถึงบอกว่าจิตเป็นใหญ่จิตเป็นประธานอย่างเงี้ยสำเร็จได้ด้วยจิตอย่างเงี้ยครับ ถ้าจิตเรามีคุณภาพเนี่ยแนวโน้มที่ชีวิตในมิติต่างๆเรามันจะมีคุณภาพเนี่ยมันก็มากขึ้นอยู่แล้ว ผมจะจะเรียนแบบนี้ครับให้อภัยเนี่ยกับการไม่จัดการนี่เป็นคนละเรื่องนะอันนี้เราต้องแยกกันก่อน ให้อภัยนี่คือให้อภัยทางใจ ไม่คิดโกรธเกลียดอะไร แต่ว่าบางครั้งต้องมีการที่จัดการไปตามเหตุตามผลของโลกครับ เช่นผมยกตัวอย่างสมมติว่าคนคนหนึ่งผิดกฎหมาย เราบอกให้อภัยคือการปล่อยทุกอย่างไม่ต้องรับโทษอะไรเลยมันไม่ได้เป็นความหมายนั้น ให้อภัยหมายถึงเราไม่ผูกใจเจ็บ เราไม่ตราตีตราเขาในสิ่งที่มันไม่ดี แต่ว่าในเงื่อนไขของการอยู่ร่วมกันในสังคมมันต้องมีกฎกติกามันเป็นไปตามกฎกติกา ให้อภัยไม่ได้แปลว่าไม่ทำอะไรเลย แต่หมายความว่าเราไม่ได้ผูกใจเจ็บ แต่ว่าส่วนอื่นๆเราก็ทำไปตามหน้าที่ มันก็คือฝึกฝึกตนเองครับ การให้อภัยมันก็คือการฝึกเอาชนะจิตใจตนเอง อันนี้คือประโยชน์ในทางใจ แต่ประโยชน์ในการสิ่งแวดล้อมข้างนอกคืออาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากขึ้น มีเพื่อนฝูงมากขึ้น คือของบางอย่างเราเราอยู่ในโลกที่ เรากำลังมองหาประโยชน์เป็นก้อนๆนึกออกไหมครับ เราอยู่ในโลกแบบนั้น การมีเมตตากรุณามันมีประโยชน์อะไรมันไม่ได้มีอะไรมาเป็นก้อนๆมันไม่ได้มีบ้านมาหลังนึง มีทองมาก้อนนึงไม่ใช่ครับไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่จิตใจมันสว่างขึ้น ความจริงแล้วเนี่ยครับถ้าเราเห็นคุณค่าของการที่จิตใจสว่าง เราจะเปิดมุมมองได้เยอะเลย ว่าทำไมเราถึงต้องต้องละวางกิเลสต่างๆแต่เราอยู่ในโลกที่มองทุกอย่างทุกอย่างต้องเป็นก้อนทุกอย่างต้องเป็นตัวเลขเพราะมนุษย์สุขหรือทุกข์เป็นเพราะว่าจิตสว่างหรือมืดในขณะนั้นๆนะครับ ถ้าจิตเรารู้สึกโกรธเราจะเห็นเลยว่ามันรู้สึกอึดอัดบีบคั้นเราก็ได้ทุกข์อยู่แล้ว หรือบางคนบอกว่าเนี่ยฉันจะไม่หายโกรธเธอ สมมุตินะครับสมมุติว่าเราเป็นคนมีอำนาจวิเศษ แล้วเราให้พรได้ สมมติว่ามีคนคนหนึ่งบอกว่าฉันยังไงฉันก็ไม่หายโกรธเธอแล้วมีผู้วิเศษบอกว่าคุณจงเป็นเช่นนั้นนะ เราลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น สมมุติว่าบอกว่าคุณจงเป็นเช่นนั้นตามความปรารถนาของคุณ เราคิดว่าเราจะอยู่ในโลกแบบนั้นได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เราลองดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดในเรื่องที่ลี้ลับหรืออะไรนะแต่อุปมาอุปไมยให้เห็นภาพ ผมใช้คำว่าสมมุติว่าผีมีจริงแล้วกัน
ค่ะ
สมมุติว่าผีมีจริงเพราะมันอาจจะทำให้ทุกคนเห็นตรงกันไม่ได้บางคนก็บอกมีไม่มีอันนั้นไม่สำคัญแต่สมมุติว่าผีมีจริง อะไรที่ทำให้ผีตนหนึ่งสิงอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่ง ทั้งทั้งที่บ้านหลังนั้นไม่มีอะไรสวยงามเลย
อืม
ในโลกนี้มีที่เยอะแยะทำไมเขาไม่ไป เพราะว่าความคิดเขาอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น
ค่ะ
เขาจึงอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น
ค่ะ
ทุกๆคนเนี่ยครับเป็นผีอยู่ในแต่ละขณะขณะ สมมุติเราบอกว่าเนี่ยเราจะไม่โกรธเขาก็ได้สมมุติว่าเราได้สิทธินั้น เดี๋ยวนั้นคุณจงมีความโกรธเป็นนิรันดร์กาล เราจะเกลียดใครก็ได้เราบอกว่าคนเนี้ยเขาทำไม่ดีกับเรา
เราจะเกลียดไป
เราเราจะเกลียดเขาเขาไม่มีอะไรดีพอที่เราจะให้อภัย แล้วสมมติว่ามีผู้วิเศษเดินผ่านมาบอกคุณจงเป็นเช่นนั้น เราจะรู้เลยว่าความรู้สึกอย่างเนี้ยอันเนี้ยมันคือเหตุผลว่า ทำไมเราต้องวาง
ทำไมต้องวาง
เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งนั้นมันทำลายเรา
ตัวเราเอง
เขาไม่รู้เขาไปไหนแล้ว
อืม
แต่เรายังทุกข์อยู่
ไอ้ที่เราเกลียดเขาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปไหนแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะกอดกำไอ้ความเกลียดไว้ แล้วจริงๆแล้วในในในโลกความเป็นจริงก็ทุกคนก็กอดกำมันไว้ไม่ได้ ไม่ว่าเราเกลียดใครขนาดไหนนะครับเราความเกลียดนั้นจะหายไปได้ถ้าเวลามันนานมากพอ ถ้าเวลานานมากพอ แต่คนบางคนมีอยู่จริงที่จนตายแล้วก็ยังไม่ได้ให้อภัย แต่ว่ามันเป็นเพราะเวลาไม่นานพอ ถ้าเวลานานพอยังไงเขาก็ให้อภัย
นานนานแค่ไหนอะ
กับสิ่งนั้นแต่ถ้าคุณมีปัญญา มีปัญญาในทางธรรมคุณไม่ไม่เก็บความรู้สึกเหล่านั้นนาน มนุษย์เราต้องเรียนรู้ว่าสิ่งไหนมันเป็นคุณเป็นโทษนะครับ
อืม
บางทีเราอาจจะมีทิฏฐิมานะว่าเออคนเนี้ยทำกับเราแบบนี้แล้วฉันทำไมฉันจะโกรธ
ค่ะ
แต่คุณพูดอย่างนั้นนะคุณพูดด้วยอารมณ์
อืม
แต่ถ้าคุณกลับไปนั่งคิดนานๆดีพอ
อืม
คุณก็จะรู้ด้วยตัวเองว่าเออสิ่งนั้นน่ะมันมันไม่ใช่
มีประโยชน์อะไรกับเรา
สิ่งที่ดีกับตัวเอง มันเป็นโทษกับตัวเอง ถึงแม้เขาจะเบียดเบียนเรานะ
ค่ะ
เราอาจจะโกรธเล็กๆน้อยๆเพื่อสนองกิเลสตัวเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราโกรธมากเกินไปถึงแม้เขาจะเบียดเบียนเราและนานเกินไปสุดท้ายมันจะไม่ได้กลายเป็นสนองตัวเองละ มันจะกลายเป็นการจองจำตัวเองละ ทีเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคนวางก่อนก็คือเขาก็ทำเพื่อตัวเอง แล้วมุมมองที่สำคัญมากๆนะครับการให้อภัยผู้อื่นเนี่ยเราเรียกว่าการให้อภัยผู้อื่นจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราต้องใช้คำว่าได้อภัย ได้อภัยมันจะรู้เลยว่าถ้าเราทำอย่างนี้เราเป็นคนที่ได้ แต่ทุกวันนี้เราใช้คำว่าให้ พอเราให้เราเลยรู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าคนนี้เบียดเบียนเราเราให้เขาทำไมฉันจะต้องให้สิ่งนี้กับเขา จริงๆคุณไม่ได้ให้สิ่งนี้กับเขาคุณให้กับตัวเอง ในความเป็นจริงแล้วอะครับเพราะเวลาคุณเกลียดชังอะคุณทุกข์เพราะความเกลียดชังเขาไม่ได้มาทุกข์ด้วย เราโกรธเขาเนี่ยเขากลับบ้านมันไม่ได้ทำให้เขาสะทกสะท้านนะครับ คนที่คนที่รู้สึกแย่คือตัวเรา เราริษยาเราอาฆาตพวกนี้ครับความโกรธนี่ยังไม่เท่าไหร่ ความโกรธเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ประทับ ประทับลงไปในใจเท่าไหร่ แต่ถ้ามันพัฒนาไปเป็นความเกลียดชัง ความริษยาความอาฆาตมาตร้ายพวกนี้มันเริ่มเป็นความรู้สึกที่ลึกแล้ว เมื่อเรามีความรู้สึกที่ลึกอย่างนั้นนะครับเราลองจินตนาการดูว่าเออถ้าคนคนหนึ่งเขามีจิตใจที่ให้อภัยมีเมตตากรุณามีอะไรอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าเก็บเก็บความโกรธความเกลียดไว้เยอะๆชีวิตแค่นี้เราจะรู้ได้เลยว่าใครจะมองโลกที่มัน ที่มันสบายกว่ากันนะครับ โกรธได้ผมว่ามนุษย์เราโกรธได้เป็นเรื่องปกติแต่อย่าให้ถึงเกลียด อย่าให้ถึงเกลียดชังอย่าให้ถึงขั้นอาฆาตมาตร้าย ไม่พอใจยังได้เป็นปกติโกรธก็ยังได้แต่อย่าเก็บเก็บไว้จนมันพัฒนากลายเป็นความเกลียดชัง ไม่ควรให้มันไปถึงขั้นนั้นนะครับควรตัดมันได้ตั้งแต่โกรธ เกลียดชังนี่นั่นหมายความว่าเราเก็บสิ่งนั้นนานแล้วนะ เพราะมันเพราะมันเป็นอะไรที่ลึกกว่าลึกกว่าความโกรธความโกรธเนี่ยมันบางความโกรธเนี่ยถ้าเป็นแผลก็เหมือนกับแผลใหญ่หน่อย แต่ว่าไม่ลึก แต่ความเกลียดชังเนี่ยเหมือนมีดที่แบบแทงเข้าไปแผลมันอาจจะเล็กนิดเดียว แต่มันลึกมันทำลายตัวเราได้มากกว่า โกรธได้แต่อย่าให้ถึงเกลียดชังนะครับเพราะโกรธมันแป๊บเดียวหาย แต่ถ้าเกลียดมันนานทุกนานเกินความจำเป็น